สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับมาคุยกันถึงเรื่องของการรับมือกับสิ่งที่เรียกว่าความขัดแย้งกันนะครับในทีมมันเองนะครับไม่ว่าทีมทำงานนะครับหรือแม้กระทั่งระหว่างแผนกต่างๆนั่นแหละใช่ไหมฮะนะครับซึ่งต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เจอกันบ่อยๆในการทำงานออฟฟิศเนี่ยนะครับก็คือว่ามันไปไม่ได้มันอาจจะมีบางอย่างที่มันแบบว่าไม่เข้ากันนะครับมันขัดกันก็เลยเกิด เรียกว่าความไม่พอใจกันบางครั้งอาจจะนำไปสู่เรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งการผิดใจกันนะครับมีการพูดจาไม่ดีต่อกันเป็นต้น ซึ่งนั่นคือสิ่งที่เป็นปัญหาของคนที่เป็นหัวหน้าบ่อยคือแบบว่าเราจะรับมือกับเรื่องนี้อย่างไรใช่ไหมครับเราจะเริ่มต้นคุยอย่างไรดี คือบางครั้งก็รู้แหละว่าไอ้คู่กรณีนี่คือใคร แล้วจะให้เขาเริ่มต้นคุยกันอย่างไรใช่ไหมครับเอาจริงๆเรื่องนี้ก็มีโมเดลนะครับที่เขาใช้กันบ่อยๆเหมือนกันเขาเรียกว่า SBI นะครับคือ SBI Model เนี่ยนะครับมันเป็นโมเดลว่าในเรื่องของการให้ feedback นะครับกับอีกคนนึงนะครับว่า คุณเป็นอย่างไรเราคิดเห็นอย่างไรกับคุณใช่ไหมฮะแล้วเขาก็เอามาประยุกต์ใช้กับการทำเรื่อง conflict management นะครับก็คือเรื่องของการบริหารเรื่องสิ่งที่เรียกว่าความขัดแย้งเนี่ยนะครับมาอธิบายแบบนี้ฮะนะครับคือ SBI เนี่ยมันก็ย่อมาจาก 3 ตัวแหละนะครับตัว S situation แปลว่านะครับเวลาเราจะให้ feedback กับใครสักคนนะครับเราต้องบอกก่อนว่าเราให้ feedback กับเรื่อง สถานการณ์ไหนนะครับซึ่งมันจะมีคำแนะนำเลยบอกว่าคือช่วยระบุให้ละเอียดด้วยนะ <laughs> คือไม่ได้บอกว่าอย่างวันก่อนอะไรเงี้ยคือวันก่อนวันไหนแหละครับใช่ไหมฮะเอาระบุเลยนะครับเช่นช่วงเวลานะครับใน meeting ไหนอะไรก็ว่าไปคือเราถ้าเกิดเราพูดแบบกว้างๆนะฮะหรือพูดกันแบบลักษณะทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็นึกไม่ออกว่าเราทำจริงหรือเปล่าอีกฝั่งหนึ่งจะบอกว่าเอ๊ะฉันทำด้วยเหรออะไรเงี้ยใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดคุณระบุเวลาให้ชัดเนี่ยมันก็ทำให้อีกฝั่งหนึ่งนะเข้าใจง่ายขึ้นนะครับแล้วก็สามารถ เรียกว่าอาจจะคุยกันว่าที่มันเกิดขึ้นอย่างนั้นเพราะอะไรนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตัว S situation เนี่ยเขาบอกว่า เริ่มต้นเลยคือบอกก่อนนะเฮ้ยเนี่ยเรากำลังพูดถึงสถานการณ์ไหนนะครับในช่วงเวลาไหนเอาให้ชัดนะฮะ2 B behavior ครับผม behavior คือการบอกว่าแล้ว คุณทำอะไรนะครับพูดง่ายๆคือเรากำลังบอกอีกฝั่งหนึ่งว่าคุณได้แสดงพฤติกรรมอย่างไรในสายตาของเรานะครับในสายตาของเราเนี่ยเราได้เห็นว่าคุณแสดงพฤติกรรมแบบนี้คุณพูดแบบนี้นะครับคุณวางตัวแบบนี้อะไรก็ว่าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันคือการทำให้ เรามันคือการ frame นะพูดง่ายๆคือ frame ทำให้เรากำลัง feedback อยู่บนพฤติกรรมบางอย่างนะครับนะครับนี่คือเราพูดไอ้ตัว behavior นะครับแล้วเขาบอกว่าพยายามบอกให้ชัดนะ behavior นี่คืออะไรนะครับอย่าไปอ้อมแอมอ้อมแอมอะไรไม่ใช่นะครับบางทีถึงขั้นบอกเลยว่าคุณพูดประโยคนี้นะฮะคุณพูดประโยคนี้คุณใช้คำแบบนี้นะครับ คุณทำท่าแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมฮะนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับคือ I impact นะครับ impact หมายความว่า แล้วสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเกิดผลอะไรเกิดขึ้นนะครับมันเกิดผลอะไรกับตัวคนให้ความเห็นนะครับกับตัวองค์กรกับทีมในมุมมองของคนให้ความเห็นต่างๆเนี่ยนะครับมันคือการอธิบายอย่างนี้กันนะครับเพราะฉะนั้น SBI เนี่ยก็จะเป็นการเหมือนการให้ feedback ที่เขาเรียกว่าไม่ให้มันฟุ้งอ่ะ <laughs> คือเขาบอกว่าคือคนหลายคนเวลาให้ feedback ปุ๊บเนี่ยก็จะเล่าไปเรื่อยบรรยายไปเรื่อยแล้วก็ไม่แบบสุดจะพูดเรื่องอะไรใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่าเอาให้ชัดนะครับสถานการณ์ไหน เราทำพฤติกรรมอะไรแล้วสิ่งนั้นมันเกิดผลอะไรเกิดขึ้นนะครับซึ่งมันจะมีภาคต่อนะครับบอกว่ามันจะมี SBII นะ I ที่4เรียกว่า intent นะคือแบบว่าเฮ้ย เราทำแบบนี้นะครับมันมีแบบว่ามันมีความต้องการมันมีเหตุผลที่มาอย่างไรนั่นเองนะครับซึ่งตัว SBI เนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีในแง่ว่ามันทำให้การคุยกันอยู่ในกรอบนะครับแล้วก็เป็นการแลกเปลี่ยนกันของสองฝั่งนั่นแหละนะครับว่า ที่ทำแบบนี้นะครับเราเห็นแบบนี้นะเรารู้สึกแบบนี้นะว่าไปอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยเราสามารถอธิบายได้ว่าในสถานการณ์นั้นนะฮะที่เราพฤติกรรมแบบนั้นเนี่ยนะครับ เราอาจจะคิดยังไงก็ว่าไปนะครับพวกนี้ก็เป็นตัวอย่างของการประยุกต์ใช้นะครับสิ่งที่ว่า SBI Feedback Model เนี่ยนะครับกับการรับมือกับสิ่งที่ว่า conflict นั่นแหละถามว่ามันแล้วทำไมใช้ conflict ง่ายๆครับเพราะว่าเวลาพูดถึงความขัดแย้งที่ว่าเนี่ยนะครับมันมีหลายอย่างนะครับความขัดแย้งที่เกิดบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจากความตั้งใจนะครับมันเกิดขึ้นจากความหวังดีทั้งคู่นะครับคือทั้งคู่มันมีเป้าหมายบางอย่างนะฮะแล้วเราก็ทำอะไรบางอย่าง ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งอาจจะตามเราไม่ทันหรือคิดคนละแบบกับเราใช่ไหมครับซึ่งพอเป็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ยมันก็เลยจะมีต้องมีการเปิดใจคุยกันนะบอกว่าเฮ้ยแบบที่พี่ทำอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า พี่พูดประโยคนี้ผมว่ามันเป็นเหมือนการบอกว่าผมทำงานไม่ดีอะไรเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมฮะหรือการทำแบบนี้ทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ดีนะนี่ก็ว่ากันไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคือเนี่ยก็คือการเป็นโมเดลให้กับคนเป็นหัวหน้างานนะครับใช้ในการคุยกับทีมนะครับหรือบางทีเรียกคู่กรณีมาคุยกันถ้าเกิดสมมุติเขาเป็นคนที่คุยพร้อมกันได้เราก็บอกเลยว่าเฮ้ยเนี่ยสถานการณ์เป็นแบบนี้คนนี้ทำแบบนี้นะครับคนที่ทำแบบนี้มันนำไปสู่ผลอะไรก็ว่ากันไปแต่ถ้าเกิดสมมติคุยพร้อมกันไม่ได้แยกกันคุยก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคเหมือนกันแต่ผมคิดว่ามันเป็นเครื่องมือที่ดีนะสำหรับคนที่เป็น manager มือใหม่นะครับแบบ ไม่รู้จะคอมเมนต์ยังไงไม่รู้จะรับมือยังไงดีก็เอานี่ละกัน3อย่างเนี่ยนะฮะทีละเรื่องนะครับสถานการณ์คืออะไร มันมีพฤติกรรมอะไรเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มันส่งผลกระทบอะไรมันเกิด Impact อะไรขึ้นมานั่นเองนะครับก็ลองใช้ดูนะฮะมันไม่ค่อยยากนะครับแล้วก็ใช้กันแพร่หลายทีเดียวนะครับหวังว่าเป็นประโยชน์นะครับถ้าชอบนะครับกดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะฮะแล้วก็ติดตามกันในส่วนหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ